ลูกเอ๋ย อย่าลืมคำสอนของข้า แต่ให้ใจของเจ้าเฝ้ารักษาบัญญัติของข้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีของชีวิต ให้ยืนยาว และทวีความสมบูรณ์พูนสุขแก่เจ้า สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 12 มกราคม 2022 สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ ยังอยู่ในหัวข้อ 100 วิธีทำให้ชีวิตเรียบง่าย ซึ่งนำมาจากหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์จอยซ์ ไมเออร์ วันนี้จะเป็นวิธีที่ 88 ที่จะทำให้ชีวิตของเราเรียบง่ายขึ้น ก็คือ อย่าสะดุดคนง่ายเกินไป แอน บรอนเดกล่าวไว้ว่า หัวใจของเขาเป็นดั่งต้นไม้ที่แสนอ่อนไหว ผลิบานยามต้องแสงอรุณ แต่ม้วนหลบหายไปกับสัมผัสอันแผ่วเบาของปลายนิ้วหรือเพียงลมพัดพลิ้วผ่าน ในยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 19 กล่าวไว้ว่า พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงเข้าใจในเรื่องนี้ คือให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ผู้มีปัญญาจะไม่ใส่ใจต่อคำสบประมาทใดๆ ฉันเคยได้ยินเรื่องราวของแคทเธอรีน คูแมน ผู้รับใช้หญิงที่ทำพันธกิจด้านการอัศจรรย์ได้อย่างยอดเยี่ยม คนที่อยู่ต่อหน้าสาธารณชน ก็จะต้องเจอกับคนที่ช่างตัดสิน ช่างวิจารณ์ หรือพูดและตีแผ่ในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณคูแมนก็ไม่ยกเว้น เธอต้องเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้อยู่เรื่อยๆ แต่เธอนะคะไม่ยอมให้ตัวเธอเองหัวเสียอยู่กับเรื่องนี้ค่ะ เพราะเธอรู้ดีว่าใจที่ขุ่นมัวเช่นนี้นะคะ จะเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพระเจ้า เธอยังตระหนักว่าการติดอยู่กับความขุ่นเคืองนี้จะฉกฉวยความชื่นชมยินดีไปจากเธอ และไม่ส่งผลดีใดๆกับเธอเลยสักนิด พระเจ้านะคะ ทรงสัญญาว่าจะทำการแก้แค้นแทนเรา เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ ตามวิธีของพระองค์ และวิธีของพระองค์นะคะ คือการให้อภัยนั่นเอง คนมักจะมาถามคุณคูแมนว่าเธอยังเป็นมิตรกับคนที่พูดจาน่าเกลียดใส่เธอได้อย่างไร เธอตอบว่า โอ้ เราก็แสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียสิ มีใครมาทำร้ายความรู้สึกของคุณเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ แล้วคุณรู้สึกขุ่นเคืองใจไหมคะ มีใครบ้างไหมที่คุณต้องยกโทษให้ ถ้าคำตอบของคุณต่อคำถามข้างต้นนี้คือใช่นะคะ ฉันก็ขอแนะนำให้คุณทำในสิ่งที่พระคัมภีร์บอกให้ทำ นั่นคือจงอธิษฐานเผื่อศัตรูของคุณ จงอวยพรเขา อย่าได้สาปแช่งเขาเลย จงตัดสินใจให้อภัยแก่เขา และวางใจให้องค์พระเจ้าเยียวยาความรู้สึกที่บาดเจ็บของคุณ ถ้าคุณต้องเจอกับคนที่ทำร้ายคุณนะคะ ก็จงเป็นมิตรกับเขาให้ได้มากที่สุดค่ะ และปฏิบัติต่อเขาในลักษณะเดียวกับที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าจะทำเช่นเดียวกันนั้น ยิ่งคุณให้อภัยไวเท่าใดนะคะ คุณก็จะมีรากขมขื่นในหัวใจคุณน้อยลงเท่านั้นค่ะ และชีวิตของคุณนะคะ ก็จะเรียบง่ายขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน เราจะมาอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์เจ้าขาในวันนี้ข้าพระองค์ขอเข้ามา อธิษฐาน ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์นั้นที่จะให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายๆ ให้ข้าพระองค์นั้นที่จะรักพี่น้อง ให้มากขึ้น รักเขาได้มากยิ่งขึ้น ให้อภัยได้มากยิ่งขึ้น และขอให้ข้าพระองค์นั้นที่จะรักษาหัวใจของข้าพระองค์ให้มีความชื่นชมยินดี วันนี้ข้าพระองค์ขอตัดสินใจให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิต ข้าพระองค์ขอตัดสินใจเอารากขมขื่นให้พระองค์ช่วยข้าพระองค์นั้น หากมีผู้ใดที่ข้าพระองค์ยังไม่ให้อภัย และมีรากขมขื่นในใจอยู่นั้น ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา สำแดงให้ข้าพระองค์รู้เพื่อที่ข้าพระองค์จะได้ให้อภัยกับเขา และในอนาคตข้างหน้า วันข้างหน้านั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยให้ข้าพระองค์ ที่จะเข้มแข็ง ให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นเต็มไปด้วยความรัก ที่ข้าพระองค์จะไม่สะดุดใครง่ายๆ แต่ให้ข้าพระองค์นั้นที่จะเข้าใจเขา และรักเขาได้เหมือนที่พระองค์ทรงรัก และทำกับเขาเหมือนอย่างที่พระองค์จะทำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว พบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ